ตั้งกายให้ตรงๆ ดำรงสติให้มั่น เมื่อตั้งกายให้ตรงแล้วดูกาย เมื่อดูกายแล้วเนี่ยความรู้สึกที่เรารู้เราดูกายนั้นน่ะ กำหนดรู้ ความรู้สึกของเราที่รู้กาย เข้ามาสู่ลมหายใจเข้าออก กำหนดเลยกำหนดลมหายใจเข้าออกลมเข้าเรารู้ ลมออกเรารู้ ไม่ต้องไปพุทโธ ธัมโมสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอ ไม่ต้อง ให้อยู่มีสติ รู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ให้มีที่ตั้งอยู่ในปัจจุบันก็คือสติ กำหนดรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก ให้รู้อยู่กับลมอย่างนั้น ให้รู้อยู่อย่างนั้น ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหา ไม่ต้องเอาไม่ต้องสู้ไม่ต้องแก้ไขอะไร ให้อยู่กับลมนั่นแหละรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ กำหนดรู้อยู่อย่างนั้น อืม สายนี้เป็นสายอานาปานสติ อานาปานสติสมาธิ จะผ่านวิตกวิจารปิติสุขเอกตาอุเบกขา นี่คือคือหนทางมรรคา ที่จิตของเราใจของเราจะเข้าไปรู้ ในสภาพความเป็นจริงของกองทุกข์ เสยยทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานาคันโท ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานาคันโท ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานาคันโท ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานาคันโท ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้ง แห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริยายะ พระผู้มีพระภาคเจ้ากำหนด ให้สาวกกำหนดรู้ ขันธ์อย่างนี้เอง รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยง สังขารอนิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนสัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ อืม มันไม่ใช่ตัวตนดังนี้ มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งแต่ไปอย่างนี้ พระบรมศาสดาให้พวกเราพุทธสาวกพระองค์ทั้งหลาย กำหนดรู้ขันธ์ อุปทานขันธ์อย่างนี้เอง อืม เพราะขันธ์นี่เป็นอุปทานขันธ์ทั้งห้า เพราะอุปทานขันธ์นี่คำว่าอุปทานขันธ์นี่คือการเกิดขึ้น ในกองหลงในกองทุกข์ ไม่มีตัวตน อืม ให้อยู่กับลมหายใจ อย่าหนีอย่าหาอย่าเอาอย่าสู้อย่าแก้ไข อย่าหนีอย่าหนีจากลมอย่าหาลม อย่าแก้ไขลมอย่าสู้ลม อืม ไม่มีเราจะเราจะหนีไปไหนเราหนีไม่ได้ เพราะเรามาเกิดขึ้นมาแล้วเราหลงเกิดแล้วหลงแก่หลงตายแล้วเราหนีไม่ได้ อืม เราจะเราจะเราจะหนีไปไหน นางตัณหา อ่า นางอารตีนางอะไรอ่ะ สามนางอ่ะ เป็นตังตันเป็น ตัณหาอุปาทาน ที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่มีตัวตน สิ่งที่รู้สิ่งที่เข้าใจในสิ่งที่ เกิดขึ้นของเหตุปัจจัยของอุปทานทั้งขันธ์ขันธ์ทั้งห้านั้น ย่อมจะเข้าใจได้ เมื่อพวกเรามีสติตั้งมั่นอยู่ที่ปัจจุบันเท่านั้น ปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไรเล่า ปัจจุบันนั้น หมายถึง สติ ตั้งมั่นอยู่ที่ปัจจุบันหมายถึงว่ารอบรู้และรู้และรู้รอบในการกำหนด รอบอะไร รอบลมรอบรู้ รอบว่าง รอบรูป อย่างนี้เป็นต้น สมาธิปัจจุบันเป็นอย่างไรเล่า รู้ความรอบ วางความรอบรู้ความรอบว่างความรอบ และรู้รอบรอบรู้ในฐานของสติสมาธิคือฐานของรูปเรียกว่าสติปัฏฐานนั่นเอง อ่า อันนั้นคือความรอบของสมาธิ ความตั้งใจ การรับรู้ การระลึกรู้ของสติการระลึกรู้ตามรู้ของสมาธิ สติก็กำหนดรู้ตามรู้ ของลม ของว่าง จนรู้ทางจนเข้าทาง จนไม่หลงทาง จนเข้าใจในการเกิดขึ้นของลมการดับของรู้ การว่างของรู้การรู้ของว่าง ในสภาพสภาวะ การเกิดขึ้นของธรรมชาติแห่งกองสังขารกองนี้ นี่เรียกว่ากำหนดรู้อยู่ที่กอง อุปาทานขันธ์ทั้งห้า อันนี้เป็นเหตุปัจจัยที่พวกเราหรือพุทธสาวกของพระองค์พระบรมศาสดาพระองค์ท่านนั้น จะต้องทำความรู้จัก กับ เหตุของกองอุปทานขันธ์ ที่ว่ากองทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้น ให้พวกเราผู้ ใคร่ ปฏิบัติ จะมาเรียนรู้ ในเหตุกองทุกข์นี้ให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจเมื่อรู้ในความเข้าใจในความเห็นในความรู้แล้ว รู้นั้น ใครรู้ เห็นแล้วใครเห็น เราจะเข้าใจรู้และเข้าใจเห็น ในตัวของตัวตัวสมมติตัวนอกก็คือรูปตัวนั้นตัวสมมติตัวในก็คือตัวรู้ ตัวรู้ในตัวนั้นก็คือสติและสมาธิปัญญาที่กำหนดรู้อยู่ณตรงนี้ นี่คือเหตุปัจจัยที่พวกเราจะต้องทำความรู้จักกับเหตุและปัจจัยของคำว่าอุปาทานขันธ์ทั้งห้า สิ่งใดที่เคยท่าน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 ไม่ได้เคยฟัง ท่านก็จะจะได้ฟัง สิ่งใดที่ท่านไม่เคยฟังท่านก็ย่อมย่อมได้ฟัง เพราะธรรมนี้เป็นธรรมปราณีต เป็นธรรมปราณีตแม้แต่รูปก็ปราณีต เพราะรูปรูปนี้มันแยกรูป รูปซ่อนรูปรูปหนึ่งก็คือรูปสังขารรูปสองก็คือรูปนาม รูปสามก็คือรูปธาตุ ที่ผู้รู้นี่ได้อาศัยเกิด ได้อาศัย ในการรู้ในธาตุในรูป อืม ของเวทนารูปของสัญญารูปสัญญานั้นเกิดขึ้น ในรูป ก็เช่น เวทนาสัญญา สัญญาที่เกิดขึ้น ที่กำหนดรู้เป็นสัญญา ของสัญญา ก็คือผู้รู้ เวทนาสัญญาก็เกิดขึ้น เป็นเวทนาของ รูปหรือเวทนารู้เวทนาผู้รู้ สัญญาก็คือสัญญาผู้รู้และสัญญารูปที่เกิดขึ้นในผู้รู้ สัญญาสังขารก็คือสังขารนอกก็คือสังขารรูปสังขารในก็คือสังขารของผู้รู้ วิญญาณของรูปก็คือวิญญาณภายนอกวิญญาณในก็คือวิญญาณของธาตุที่ผู้รู้ตั้งอยู่ ในกองธาตุที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในสภาพสภาวะความเป็นจริงของสมมุตินั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องทำความหนดรู้ ท่านอย่าหนี ให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก ตาจะย้ำอยู่ที่ปัจจุบัน ย้ำอยู่ที่สติอยู่กับลมหายใจเข้าออก อย่าหนีอย่าหาอย่าเอาอย่าสู้อย่าแก้ไขให้อยู่ณตรงนั้นอย่าหนีตรงนั้นอย่าหาตรงนั้น อย่าทิ้งตรงนั้น อย่าวางทิ้งตรงนั้นคือให้รู้ตรงนั้น รอบตรงนั้นรู้ตรงนั้นรอบตรงนั้นวางตรงนั้นอยู่ตรงนั้นให้รู้ตรงนั้นอยู่ตลอดเวลาอย่าหนีอย่าหาอย่าเอาอย่าสู้อย่าแก้ไขคืออย่าทิ้ง แต่ให้วางไม่ใช่วางทิ้งให้วางรู้ รู้แล้ววาง เออ รู้แล้วปล่อยรู้แล้ววาง อย่าสั่งรู้ เพียงแต่ดูเห็นว่างแล้ววางไว้ ดูเฉยๆไม่ปรุงไม่ยุ่งใจ ดูไรๆก็เป็นเช่นนั้นเอง ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น เพราะมันไม่มีตัวตน มันเป็นธรรมชาติของกองขันธ์กองรูป กองขันธ์กองรูปกองอยากเหยื่อกองทุกข์ ถ้าเราหลงทุกข์ หลงอะไรหลงรู้ หลงทุกข์ก็คือหลงรู้ผู้รู้ก็หลงรู้ ผู้รู้ทุกข์ อืม ผู้ยึดมั่นถือมั่นในรู้ก็ทุกข์ทุกข์ในผู้รู้ ผู้กำหนดรู้ก็ทุกข์เพราะกำหนดรู้เพราะการกำหนดรู้ก็ไม่ใช่ตัวตนเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นในกองขันธ์ในกองทุกข์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น วันนี้ท่านก็จะจะได้ฟังในสิ่งที่ท่านไม่เคยฟัง วันนี้ท่านไม่เคยรู้ในสิ่งที่เคยท่านรู้ท่านก็จะได้รู้ ว่า มีอย่างนี้ด้วยหรือ ในพระสัทธรรมแห่งพระบรมศาสดามีอย่างนี้หรือ พระองค์สอนอย่างนี้หรือ ชี้อย่างนี้หรือ นี่หรือคำว่าสัทธรรม นี่หรือคำว่านามธรรมรูปธรรมนามธรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปอย่างนี้หรือ อย่างนี้เป็นต้น ท่านอย่างนี้อยู่กับลมหายใจเข้าออก ตาจะย้ำอยู่อย่างนี้อย่าหนี กำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ท่านจะอยากรู้สิ่งใด อย่าอยากรู้สิ่งใด ถ้าท่านอยู่กับลมหายใจเข้าออกนั้น สังขารรูปภายนอก ก็จะสลัดทิ้งสลัดคืนคือว่างว่างจากสัญญาเวทนาสังขารว่างจากกองขันธ์ห้าว่างจากอุปทานขันธ์ทั้งห้า ท่านดูให้ดีรู้ให้ดีอยู่ที่ที่ปัจจุบันให้ดี อย่าหนีอย่าหาอย่าเอาอย่าสู้อย่าแก้ไขอยู่ที่ปัจจุบันนั้นรู้กำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกอย่างนั้น อืม ตาจะย้ำอย่างนี้ ผู้เก่า ก็ให้วาง เมื่อว่างก็ให้รู้ ผู้ใหม่ก็ให้รู้ ให้ทรงรู้ ทรงรอบแห่งความรู้ว่าลมเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปยังไง มันเกิดขึ้น มันเข้ามันตั้งยังไงมันออกมันตั้งยังไงมันออกยังไงมันเข้ายังไงมันเกิดขึ้นอย่างไรมันดับอย่างไร ให้เรารู้ว่าการเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไป ของลมของรู้ของสติให้ตามรู้ ให้เข้าใจในรู้ นั่นคือมรรคาของ รูป ถ้าเราทรงรู้รู้สติของลมหายใจเข้าออกนั้น รูปนั้นก็จะจางคายจางคายด้วยอะไรเวทนาก็จางคาย สัญญาก็จางคายสังขารก็จางคายวิญญาณก็จางคายมันจะว่างจากกองขันธ์หรือมันจะว่างจากอุปทานขันธ์ ว่างไปเรื่อยๆถ้าท่านอยู่กับลมหายใจเข้าออก อันนี้ท่านจะ รู้ด้วยตัวเองของท่าน เรียกว่าปัจจตังเวหิเตโพวิญโยหิติรู้ได้เฉพาะตน ถ้าท่านไม่รู้แล้วใครจะรู้ เพราะท่านปฏิบัติตน ท่านต้องรู้ตน ถ้าท่านรู้ปฏิบัติถึงผู้รู้ท่านก็จะรู้เอง เรียกว่าปัจจตัง เพราะฉะนั้น การเรียนรู้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ให้พวกท่านมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่าหนี อย่าหาอย่าเอาอย่าสู้อย่าใช้อยู่กับลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ อย่าอยากรู้อย่างอื่น ให้รู้อย่าลมหายใจเข้าออกนั่นแหละอย่าอยากรู้อย่างอื่นอย่าอยากเห็นอย่างอื่นให้รู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกพอ อืม อย่าหา ถ้าลมหาย ขาดสติเมื่อใดให้กำหนดใหม่ กำหนดลมใหม่ เพราะลมไม่มี มีแต่ความรู้สึกเท่านั้นนั่นแหละคือลม ลมไม่มีตัวตน อ่าธาตุไม่มีตัวตนแต่ทำความรู้สึกในตนของรู้ของความรู้สึกของลมของรู้ได้ เพราะฉะนั้นให้ท่านเข้าอยู่ในปัจจุบันก็คือกำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก อยู่อย่างนั้นตลอดไป อย่าหาอย่าหนีอย่าเอาอย่าสู้อย่าแก้ไข อยู่ปัจจุบันอยู่กับลมหายใจเข้าออกเท่านั้นจะย้ำอยู่อย่างนี้อย่าหนีอืม เพราะฉะนั้น มันจะเกิดความสงสัย ให้มันเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นก็ให้มันเกิด อย่างนี้ อืมอยู่กับลมหายใจเข้าออกเนี่ยกำหนดอยู่อย่างนั้นแหละ อืม แล้วท่านจะเข้าใจ อ่า กอไก่ท่านไม่เข้าใจ ท่านจะไปครึ่งครึ่งไปดูขอไข่ ขอไข่ท่านไม่เข้าใจอย่าไปพึ่งดูขอขวด ขอขวดท่านไม่เข้าใจท่านอย่าไปดูคอควาย อ่า ขอขวดคอควายคอคนนั้นมัน คล้ายๆกัน แต่มันไม่เหมือนกันมันเหมือนกันแต่มันแตกต่างกัน มันเป็นอย่างนั้นรูปก็เหมือนกันต่างนามนามก็คือรูปแต่รูปก็ต่างนาม เช่นนั้นมันเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นให้ท่านเข้าใจสติกับลมเสียก่อน เมื่อรู้สติกับลมแล้ว ให้รู้ว่างกับรูป เมื่อรู้ว่างกับรูปแล้วให้รอบรู้เลยรู้รอบของลมและของว่าง เมื่อรู้รอบรู้รอบวางรอบแล้วให้ท่านทรงรอบอย่างนี้เป็นต้น ท่านต้องเดินไปแต่แต่ละก้าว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  ย่างก้าวเข้าไปสู่ความ ไม่มีตัวตน อ่า เพราะฉะนั้น สิ่งที่ ท่านจะเข้าใจก็ วันนี้ก็ขอให้ท่านเข้าใจ ว่า ปัจจุบันนี้การกำหนดรู้ของท่านกำหนดอย่างไร สติ รู้อย่างไรสมาธิเป็นอย่างไร ปัญญาความรอบรู้ในการเกิดขึ้นของการกำหนดของการรู้ตามของการปฏิบัติตามรู้ตามวางตามเป็นอย่างไร อันนี้ท่านจะเข้าใจในเหตุและปัจจัยของ ท่านที่เกิดขึ้นในกองขันธ์ เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาจะ หยุดซะก่อน ให้ท่านได้ทรง ทรงสติทรงสมาธิ ทรงปัญญาทรงรู้ในปัจจุบัน อ้าวตั้งใจ ขึ้น อย่าออกมาหาเวทนา อย่าออกมาหาความเจ็บปวด ให้กำหนดรู้อยู่ที่ลมให้มากขึ้น อย่าออกมาหาลมอย่าออกอย่าออกมาหาเวทนาหาความเจ็บปวด ให้กำหนดรู้อยู่ที่ลมมากขึ้น มันเจ็บมากเท่าใดก็กำหนดลมมากขึ้นให้อยู่กับลมให้ได้ เวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ตัวตนขันธ์ทั้งห้าเป็นอุปทานขันธ์ อย่าออกมาให้อยู่กับลมหายใจเข้าออก เวทนา ไฟลุกอย่า มากอดกองไฟ ออกจากเวทนาออกจากกองไฟไปอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกกำหนด สติอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่าออกมาหาไฟ อย่าออกมาหาทุกข์ หลีกไฟหลีกร้อน หลีกทุกข์ไปอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก นั่นคือการปล่อยวางทุกเวทนา เราอยู่ในลมหายใจเข้าออกนั่นน่ะ เราปล่อยวางทุกขเวทนาของรูป เขาเรียกว่าปล่อยวางอุปทานรูป จงเข้าไปอยู่ในลมหายใจเข้าออกอย่าออกมา มันจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมัน มันไม่ใช่เราเรียกว่าอุปทานขันธ์ เวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารวิญญาณไม่ใช่ตัวตน แล้วใครเป็นตัวตนก็ใจไง อย่าให้ใจออกมาให้อยู่กับลมหายใจเข้าออก ให้มีสติสมาธิ กำหนดรู้อยู่ ทรงอยู่ รอบอยู่ แล้วเขาจะไม่ออกมาหาทุกข์ ให้อยู่ที่ปัจจุบัน อยู่ที่รู้อยู่ที่รอบอยู่ที่ว่างอยู่ที่ว่างของปัจจุบันเท่านั้น อย่าหนีอย่าหาอย่าเอาอย่าสู้อย่าแก้ไขอยู่กับลมเท่านั้น แล้วขันธ์ห้าเขาจะคอยสลัดคืน สลัดเวทนาคืนสัญญาคืนสังขารคืนวิญญาณคืน ขันธ์ห้าก็คงจะ ค่อยว่างๆลง วิตกวิจารก็ ไม่ว่าเกิดขึ้นแล้วอยู่กับลมก็หายไป วิจารก็ต้องหายไป ปิติเกิดขึ้นก็หายไปถ้าเราอยู่กับลม แม้ว่าสุขก็เกิดขึ้นก็หายไป เพราะเราอยู่ที่ปัจจุบันเราไม่หนีไม่หาไม่เอาไม่สู้ไม่แก้ไขเราไม่หนีจากลมเราไม่ หาลมเราไม่ แก้ไขอะไรทั้งสิ้นเราจะอยู่กับลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ให้รอบรู้ให้รอบลมให้รอบว่าง รอบรู้รอบเขาเรียกว่าสติปัฏฐานรอบรอบสติปัฏฐานก็คือรอบตัวตนนั่นแหละ ตัวสี่ตัวเนี่ยเราให้รอบเขาเรียกสติปัฏฐาน อืม อย่าหนีอย่าหาอย่าเอาอย่าสู้อย่าแก้ไขอยู่ปัจจุบันเท่านั้น เดี๋ยวการแตกดับของเวทนานั้นแล้วมันจะดับ มันจะดับให้เราเห็นมันดับ มันเกิดขึ้นมันต้องดับได้ ธรรมชาติของมันว่ามันไม่มีตัวตน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไง อย่ามีแต่พูด อย่ามีแต่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปอย่ารู้แต่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคืออะไรความไม่เที่ยง การไม่เที่ยงของเวทนาคืออะไร อืม ความทุกข์ ของผู้รู้คืออะไร อนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปเป็นอย่างไร ถ้าท่านไม่ สามารถละรูปขันธ์และนามขันธ์เบื้องต้นได้ท่านจะเข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตาได้อย่างไร อ่า เวทนานั้นเกิดขึ้น เพราะอาศัยรูปเป็นเหตุ อืม สัญญาก็อาศัยรูปเป็นเหตุ สังขารก็อาศัยรูปเป็นเหตุวิญญาณก็อาศัยรูปเป็นเหตุ นามสี่อาศัยรูปเป็นเหตุ อาศัยเกิดขึ้นกับรูป ดูให้ดีๆ ตั้งกำหนดมันปวดเท่าไรเราก็จะกำหนดมากเท่านั้น ถ้าเราตายนั่นนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ตาย ก่อนเราแล้ว อืมมันไม่ขาดเหมือนขาตั๊กแตนหรอกอะ ขาจิ้งจงหรอก ขาปูขาปลาหรอก แล้วมันเกิดขึ้นแล้วแล้วต่อถ้าเราอดอยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วมันจะดับไป ถ้ามันดับแล้วเนี่ยเวทนาดับแล้วเนี่ย สัญญาที่เราอยู่กับปัจจุบันนั้นมันจะชัดมันจะรู้ มันจะไปเห็นเห็นทาง มันจะรู้ทาง เพราะมันถูก เวทนานี่บี้ถูกเวทนานั้น จำแนก ไล่บี้ จะให้ เอาผู้รู้นี่มายึดมั่นถือมั่นเวทนาว่าเป็นตัวตน แต่ผู้รู้ ถูกสติสมาธิกำหนดรู้ให้รู้อยู่ที่ปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจเข้าออก อืม เวทนานั้นหรือว่าจิตนั้นใจนั้นไม่ออกมาเพราะมีสติมีสมาธิรอบรู้และรู้รอบ ให้จิตใจและให้ผู้รู้นั้นอยู่กับปัจจุบันได้ อยู่ปัจจุบันก็คืออยู่กับลมหายใจเข้าออกอยู่กับรู้ อยู่กับความรอบของรู้อยู่กับความรอบของลมอยู่กับความรอบของว่างซึ่งเป็นปัจจุบันธรรม นั่นแหละที่มาของมรรค แห่งองค์มรรคของรูปทางมรรคของรูปทำให้รูปว่างเวทนาว่างสัญญาว่างสังขารว่างวิญญาณว่างว่างที่ปัจจุบันของสติสมาธิปัญญาที่ตั้งมั่นอยู่ที่ความรอบของปัจจุบันเรียกว่าสติปัฏฐาน ดูให้ดีๆ